เนื้อสุกยังเนื้อสุกยัง เอ้ยสุกจนไหม้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเคสองชิ้นนี้สุกเก็บมา เก็บมา แล้วก็เก็บมาแล้วก็ชิ้นสุดท้ายยังไม่สุกโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Stranded Deep กันอีกแล้วนะครับเข้าสู่ใน part ที่เจ็ดกันแล้วนะครับ ก็ซึ่งจาก part ที่แล้วนะครับเราก็ได้ไปต่อแพเรียบร้อยนะฮะแล้วก็มุ่งหน้าไปเกาะนู้นโคตรไกลนู้นแล้วก็หวังว่าจะไปทำให้สมอเลยแต่สุดท้ายฮะเอาหินมาไม่ครบ <laughs> เออหินมาไม่ครบก็เลยเออ ต้องกลับไปหาหินอีกคือรอบก่อนนี้คือคงไม่เกิดมาอีกหรอกนะหิน โอเคโอ้ตอนนี้เดี๋ยวหาสักอุ้ย แค่อาหาร โคตรจะเหลือน้อยเลยอ่าโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะเพราะ เราจะไม่กินเออพวกอาหารนี้นะอาหารกระป๋องเออเพราะเสียดายมันเมื่อกี้ผมก็มีนะ ติดเรืออยู่หนึ่งปองนั่นไงฮะเป็นอาหารสำรอง แล้วก็ซึ่งตอนนี้ผมว่าเราต้องไปยังเกาะที่อื่นเกาะนู้นไปแล้วใช่ปะ นี่นี่เราจะไปเกาะนี้กันนี่นี่ไอ้ตรงเกาะตรงนี้นะ คือเข็มทิศไม่น่าจะได้ใช้เพราะ พอจำได้อยู่นะมันอยู่ใกล้ๆเออใครบ้าจะจำไม่ได้ให้อยู่ใกล้ๆแต่ตอนนี้เหลือเนื้อชิ้นหนึ่งอ่าสุกฮะแล้วก็มอดไฟไป โอเค คือทุกครั้งที่ผมจุดไว้นี่คือผมไม่ได้ดับไม่ได้อะไรนะฮะไฟก็เลยแบบเออหายไปแบบโดยปริยาย น้ำสักอึกดิอ่ะน้ำเต็มแต่อาหารไม่เต็มฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เลือดลด อ๋อเลือดน่าจะลดตอนที่ไปตีกับปูนะฮะโอเคไปเลยดีกว่า บอกเลยฮะบรรยากาศช่วง พระอาทิตย์กำลังตกดินนี่คือบอกเลยบรรยากาศสวยนะครับวิวสวยมากโอ้โห ดูทะเลเดี๋ยวฮะระยิบระยับโอ้โห คือบรรยายอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคใกล้ถึงแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวเรามีเรือมีเรือนี่ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าเฮ้ย ตัวว่าแล้วชนโขดหินเขาให้ เฮ้ยมีเรือ เรืออับปางอยู่ใกล้ๆเอ้ยแล้วมีซากเรือเยอะด้วยแถวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละเว้ย โอเค อันนี้ซากเรือหนึ่งอันน่าจะมีหีบด้วยนะนั่นน่ะเห็นละเห็นละเอ้ยอย่า โอเคเราจะมาฟาร์มของที่เกาะนี้กัน สมอขึ้นแล้วลากเรือขึ้นมา ว้าแล้วคือมันจะมืดแล้วด้วยสิ โอ้ มาปุ๊บก็จะมืดปั๊บโอเค วางกล่องไว้ก่อน ไปฮะ นี่หิน พักก๊อตด้วยโอเค อุ้ยพักก๊อตเยอะฮะ อ่ารู้สึกว่ามันจะจำเป็นหรือไม่จำเป็นอันนี้ไม่รู้นะฮะแต่เก็บไปก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาใช้เดี๋ยวรู้สึกว่าผมต้องได้ใช้เชือกด้วยดิ เชือกมันขาดอีกอยู่อะ เฮ้ยมาฝากไว้พวกนี้พอดีเลยฮะ กระไม Let's go เฮ้ยเดี๋ยวคล้ายๆกับเกาะแรกเราเลยฮะเกาะเริ่มต้นเนี่ย คือแบบมันถือไฟฉายข้างนึงแล้วก็ถือขวานข้างนึงไม่ได้หรอ <laughs> โอเค ผมว่านะฮะผมไม่น่าจะรอถึงเช้าหรอกมั้ง คือแบบมันฟาร์มของยากนะเวลากลางคืนน่ะ เฮ้ยมีเรืออับปางที่แบบสภาพโคตรดีครับ เราต้องไปดู โอเคมีทางขึ้นปะ กระโดดขึ้นนี่ได้ไหม กระโดดขึ้นได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยกระโดดขึ้นกระโดดขึ้น ไม่ได้แฮะ มีทางขึ้นไหมอะ หรือมันต้องขึ้นบนแพแล้วก็กระโดดขึ้นอะ เฮ้ยหรือมันเกาะนี้ได้ปะเกาะพี่โอ้โหมันเกาะไอ้พวกเหลืองๆแบบนี้ ไอ้ตรงนี้ก็ขึ้นตรงนี้ได้โอเค แล้วขึ้นมาทำเพื่อไม่มีอะไรอะ เพื่ออะไรอะ <laughs> โอเคมีกล่องไอ้ปะ ตรงนี้แหละ อาหารกระป๋อง ของชอบในตู้ ไอ้พวกเครื่องยนต์นี้ผมจะมีแล้วนะ เก็บไปได้ปะไม่ต้องเก็บอะ <laughs> แล้วก็จะมีไอ้ยางตรงนี้ที่ใช้ ทำไอ้ เรือแพเรือเรานะฮะ โอเคผมว่าเราต้องเอากลับไปด้วย เดี๋ยวล้อยางมันคับยังไง ใช้กี่เส้นเอ้ยใช้สองเองกับเชือกหนึ่ง เออแต่ตัวนี้ยางมีตั้งสามชิ้นโอเคมีอะไรไหมนอกจากไอ้ตัวเนี้ย มีแค่ยางเฉยๆอะ ข้างล่างลงไปได้ไหม ไม่ได้โอเคครับ งั้นเราเอาไว้บนนี้เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน เพราะเราใช้ต่อแพได้ไง ต่อแพมันเยอะๆเลย คือมาก่อนนี้เพื่อมาเอาหินเพื่อทำสมอใช่ไหม เอ้ยนี่ potato อ่ะแล้วผมเพิ่งไปรู้กันมานะว่ารู้สึกว่าการกลั่นน้ำมันนะมันจะใช้ potato นี้ในการกลั่น โอเคงั้นเราก็ หาไป อันนี้เอาไปได้ไหมเนี่ย ลูกพับเหรอลูกแพรอะไรอยู่วะ ผลไม้รากไม้เราต้องเก็บไว้นะรู้สึกว่าที่เกาะที่เราอยู่นี้คือไม่มีอะไรให้เก็บไป <laughs> ไอ้หินหนึ่งแล้วไม้แพงโอเค เก็บมาเผื่อได้ทำบ้านนะ น่าจะหมดแล้วนะไอ้โพเตโต้ เออแล้วมันใช้กันเยอะไหม ไอ้ต้องไปลองทำดูนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่านะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ไฟฉายนี้มันติดเวลากลางคืนเหรอ วางปุ๊บนี่ติดปั๊บเลย โอเคมีอะไรใส่นี้ได้บ้างเดี๋ยว มาทำสมอเลยดีกว่านะเผื่อได้จอดแล้วก็ลงไปฟาร์มของใต้น้ำกัน เอาละตอนนี้รู้สึกว่าจะครบแล้วนะ ก้อนหิน แล้วก็เชือกอ่าอยู่ไหน เฮ้ยขาด stick อ่าขาด stick นึกว่าครบแล้ว <laughs> ไม้ stick เห็นแวบๆอยู่นะไม้ stick อยู่ไหนนี่ไงหนึ่งไม้ ไปหาได้เลยครับ โอเคเราได้สมอเรือแล้ว เออเรือเราไม่ใหญ่นะแต่มีสมอเรือนู่นนี่นั่นครบเลย ใส่เอามันใส่ยังไงอะ เอออย่าบอกนะต้องลากลงน้ำก่อนอีกแหละ อ๋ออ๋อนี่ใส่ข้างหลังแบบนี้ โอเคใส่ใกล้ๆกับ หางเรือแล้วกันเฮ้ยมันใส่แค่ข้างหลังเนี่ยโอเค ติดไปเลยฮะ ว่าแล้วมันย้ายได้ไหมอะ นี่การทิ้งสมอโอเคครับเรียบร้อยตอนนี้เราก็มีสมอเรียบร้อยแล้วก็ลอยถึงเช้า โอเคงั้น เรามาทำที่นอนกันเลยดีกว่า ว่าผมคงไม่ลอยถึงเช้าหรอกนะ เสียเวลา เราต้องนอนเลยแล้วกันมันถึงจะได้ฟาร์มของง่ายนะครับ โอเคเช้าหรือยัง ยังด้วย ตีห้าโอเคอีกสักพักก็จะเช้านะฮะ เออแต่มันยังมืดอยู่เลย ขึ้นไปแล้วก็สมอเรือลงไปใบเรือดิ อ่าไปไหนก่อนดิเฮ้ยไปไอ้นี้ก่อนตรงนี้ก่อนตรงนี้ใกล้ๆนี่เอาจริงผมน่าจะ ว่ายน้ำไปเอาเนอะ เออ โอเคสมอเรือลงปับ หยุดทันทีฮะ ไอ้ใบเรือไม่ต้องลงมาหนึ่งกล่อง มีอะไรไม่รู้ฮะแต่เราหาเก็บกล่องไปก่อน <laughs> ส่วนมากในกล่องมันจะมีของดี โอเคนะ ได้อะไรมาไม่รู้นะแต่ไว้ก่อน โอเคตรงนู้นได้แล้วมีไอ้น้ำผุดๆไหม ข้างหลังแหละน่าไปนะฮะแต่เราจะเดินอ้อมเกาะไป ไปหาน้ำผุดๆกัน แถวนี้ไม่น่ามีอะ แต่ว่ารอบเกาะน่าจะมี เฮ้ยพอดีเลยฮะต่อแพเพิ่มเลยดีกว่านี่นี่นี่สามียางมาแล้ว รู้สึกว่ามันต้องเทียบท่าใกล้ๆไหม โอเค โอเคตรงนี้แหละถึงไม่ถึงไม่รู้ฮะเดี๋ยวเราลองดูก่อนแคลกไปตัดยางมา โอเคขอยางแล้วกัน ยางกับอะไรเดี๋ยวมาใช้ค้อนด้วยดิ งั้นเอายางลงไปข้างล่าง ไป ลงไปนี่ขึ้นมาทำไม จะใช้แค่สองเส้นครับยาง เราติดเรือไปด้วยไป เผื่อจะมีใกล้ด้วยเออนะฮะ ติดเรือไปด้วยอันหนึ่ง เฮ้ยแต่เอ้ยเรือล่มว่ะ อ๋อรู้สึกว่าเขาจะให้ใช้เชือกหนึ่ง นะ เชือกหนึ่งเขาไปหาเชือกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว บนเรือมีไหมอะ บนเรือมีเชือกไหมครับ ไม่มีวิ ขอนครับเรือ ไอ้นี่ตรงนี้ อันแน่นี่ เฮ้ยแต่มันเอียงอะ เออว่ามันต้องใช้ ให้นี่เหรอ ให้สมดุลกันปะ โอเคเอายางมาด้วยหนึ่งอัน <laughs> เออยางขึ้นเรือมาด้วยเผื่อจะมีแถวๆนี้หนึ่งอันโอเคงั้น แต่เวลาออกเรือนี่ขึ้น มันจะถ่วงกันไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมเรือมันเออแปลกๆวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเรือมันเอียงอ่ะ คือมันมียางแค่ข้างเดียวไงฮะมันก็เลยแบบไม่สมดุล คือผมต้องไปหายางเพิ่มไหมเนี่ยโอ้ยสภาพเรือดูดิ มันจะล่อแร่ล่อแร่แบบสภาพจะจมแหลมจมแหลอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกล่องกล่องเฮ้ยยา หยุดหยุดเรือหยุดเฮ้ยไอพี่หลามอีก หยุดโอ้หยุดเรือก่อน ไอพี่หลามอุ้ยตัวแหละ เดี๋ยวเราเก็บไปนี่ด้วย ไอ้แกแล้วกล่องอยู่ไหนวะนั่น มาตกอะไรตอนนี้วะ <laughs> โอ้ยพี่หลามก็มา โอเคน่าจะวนกลับไปข้างหลัง ไอพี่หลามโอ้น้ำก็จะหมดด้วย น่าจะประมาณนี้นะครับไอ้กล่องที่หล่นเมื่อกี้ โอเคงั้น วางมันลงตรงนี้แหละ โอ้ชิบหายแล้วคือปลาฉลามมาด้วย เออหลุดแถวใดวะกล่องโอเคไปดูก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้ามาหล่นลงตรงนี้ก็ชิบหายเลยสิ ตกโลกโอ้โหเย็ดเจ้ ไอเป็ดเพราะไอเรือบ้าๆบอๆ <laughs> โอ้เอ้ยนี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ใช่ปะ มันแล้วอีกกล่องหนึ่งอะ โอ้โหชิบหายเลยน่าจะหล่นประมาณนี้นะครับ แต่อีกกล่องหนึ่งหายเลย ตกใจปลาตัวใหญ่เนื้อพี่หลาม เฮ้ยนี่นี่นี่เห็นแล้ว โอ้ได้กลับคืนแล้ว <laughs> วุ่นวายอะไรกันโอเคคือต้องแบกกล่องไว้นะครับเพราะมันไม่มียางอีกหนึ่งเส้น ก็ต้องไปหายางหนึ่งเส้นเพื่อมาทำให้แพไม่งั้นแพมันจะขรุขระอย่างนี้เลย โอ้อยู่ยากวิโอเคไปหาต่อนะฮะ เฮ้ยพี่หลามตามมาอีกแล้ว โอเคแถวนี้น่าจะมีของให้นี่มีเรือ แล้วก็มีถังอีก เออถังเราสามารถทำไอ้นี้ได้แต่ ตอนนี้รู้สึกว่าเชือกจะไม่มีด้วย พี่หลามมึงตามมังกรจังวะ แถมตัวนี้เป็นฉลามไอ้เหมือนฉลามหัวค้อนด้วยนะครับ ไปไหนแล้วล่ะ มาไปแบบไปโอเคเดี๋ยวไปดูเรือลำนี้กันว่ามีอะไรให้ เดี๋ยวใช่ไหมนุ่นโอ้ไม่ใช่ อ่าถังนี้มันใช้กี่ถังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนเฮ้ย อันนี้ไม่มีอะไร โอ้ยปิดอะไรตัดทางตัวเองวะเนี่ย เปิดหน่อยปี้เปิดหน่อย จะหมดลมแล้ว กล้องอีก เชือกหนังกับไม้แพงโอเคจะมา ก็เอ้ยเอ้ยหีบกล่องกล่องกล่องไม่ใช่หีบขึ้นเรือขึ้นเรือด่วนขึ้นเรือด่วนโอ้เรียบร้อย โอเคได้มาเพิ่มอีกหนึ่งกล่องแล้วก็เชือกหนังนะครับอ่าเราได้มาเยอะแล้วเชือกหนัง รู้สึกว่าไอ้เชือกหนังนี้มันจะคราฟขวานได้ด้วยนะครับเป็นขวานเลเวลสอง ก็คือมันจะทนกว่าที่เราใช้อะนะครับก็เลเวลสองก็ทนกว่านี่ไง มาฮะถึงเรือแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าพายุจะเข้าผมเลยต้องรีบต่อเรือแล้วแหละ ไปฮะ ออกมาตีเรียบร้อยทางร้อยแล้วไปขึ้นขึ้นขึ้นบนด่วนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค้อนอยู่ชั้นอันไหนวะเนี่ย โอ้ยไม่ได้ดูด้วย อ่าโอเคอันนี้พอดีมา ค้อนจ้ามาเลย ครับเลยครับเลยด่วนด่วน นี่พอดีเลยฮะ อ่าเราต้องอยู่ใกล้ทางเอ้ยสมดุลมาไหม สมดุลไม่มามันต้องมีไอ้ไม้ไอ้พื้นมันอีกฮ่า อะไรครับเนี่ย พื้นเหรอตอนนี้พื้นทำอะไรได้บ้างคือมีไม้แพงอะนะ แต่แค่สังกะสีอะเดี๋ยวพื้นมันไม่เหมือนกัน เออสังกะสีคิดเดี๋ยวไปเรือตรงนู้นกันอย่างน้อยเราก็ได้ต่อไอ้ตรงนี้แล้วนะ ชิบหายแล้วฮะ ใครมาขโมยหีบไปใครมาขโมยหีบไป หรือมันพัดไปกับน้ำแล้ววะเนี่ย <laughs> ดูไม่มีจริงอะ ถ้ามีมันจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละนะครับไอ้ตรงหัวเรือตรงเนี้ย รู้สึกว่าพี่หลามจะมาแทะไปมั้ง ข้างบนอ่ะ อ่าข้างบนก็ไม่มี ไม่มีสักอย่างสรุปฮะก่อนนี้หมดแล้วนะ ตรงนู้นเราเพิ่งมาแล้วก็เกาะเราอยู่ ตรงนู้นอ่ะโอเคกลับแล้วกัน มาถึงเกาะสิ่งแรกที่ผมทำก็คือทำอาหาร <laughs> เออคือตอนนี้แบบอาหารหมดแล้วนะครับปุ๊บเรียบร้อยฮะมา ชิ้นเนื้อย่างย่าง สามชิ้นโอเคสามชิ้นแป๊บเดียวแต่ไอเนื้อปูตัวเล็กมันกินได้ไม่เยอะนะครับ ก็อยากได้แบบเนื้อแบบแรๆนะฮะเนื้อพี่หลามเออนั่นแหละ แต่ไม่รู้จะล่าเขายังไง <laughs> แต่อ่าผมมีวิธีล่าแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เซฟก่อน นะก็เดี๋ยวตอนนี้ผมอยากต่อแผลเพิ่มไปตรงส่วนที่ยังเป็นพื้นไม้ไม่ได้อะนะครับ เพราะตอนนี้สังกะสีรู้สึกว่าจะไม่มีแต่มีไม้แพงนะ สังกะสีในนี้มีไหม แต่ไม้แพงอะเยอะสังกะสีหนึ่งเอ้ยมีไอ้ไหมอะอยากได้สังกะสีอะรู้สึกว่ามันจะมาหาหมดแล้วนะ ตรงส่วนเนี้ยจะมีแค่ไม้แพงเอ้ยเดี๋ยวในกล่องนี้มีป่ะ นี่เป็นกล่องโซนใหม่นะครับ เก็บกิฟเออไม่มีเลย มีแต่ไม้แพงอะโคตรเยอะเลยโอเคไม่มีไม่เป็นไรฮะ เรามีแค่สองอัน โอเคสองอันก็ต่อได้วิไปฮะ สองอันก็ต่อสองอันนั่นแหละนะ เราจะต่อส่วนหัวก่อนรู้สึกมันจะเอียงๆแบบนี้โอเคน่าจะแบบเพิ่มสมดุลเข้ามานิดนึง นะ แล้วก็ตอนนี้ผมมียางหนึ่งอันแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปดูไอ้เรือที่เราเพิ่งไปสำรวจนี่นี่ไอ้เรือใหญ่ตรงนี้เนี่ยมันจะมียางอีกไหมรู้สึกจะเจออยู่นะ อยู่ประมาณชั้นไหนไม่รู้อะคือต้องไปลากเอาแหละนะ โอเคแต่ตอนนี้ผมว่าเราต้องอัปเกรดขวานแล้วแหละ แล้วสุกยังยังฮะอัปเกรดขวานก็ต้องใช้เชือกแล้วก็ไอ้ไอ้นี้ไม่อยู่ไอ้ นี่ฮะ มีด นี่ครับ Stone Two มา สองอันพอดีฮะเราก็ครับขวานกันเลย ขวานเลเวลสองนะ เอ่อเชือกหนัง นี่มีเยอะฮะมีเยอะเฮ้ยครับไอ้เพื่ออะไรดีไหมอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดีกว่าเชือกหนังมันหายากนะ คือต้องไปหาร่าหมูป่า โอเคฮะ ไปดูไอ้ขวานเวลสองกัน อันนี้สองรู้สึกผมทำได้นานแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้ทำ <laughs> นี่ขวานเวลสอง ครับขวานไปก่อนเลยแล้วกัน ครับอีกนะเฮ้ยครับอีกดีกว่านะมันจะได้เพิ่ม skill เฮ้ยน้ำอุ้ยน้ำจะหมดหลอดละ skill ครับตอนนี้อะไรรูปขวานเหรอ เวลห้าแล้วนี่ว่า หรือท่อนล่างวะเนี่ย โอเคช่างแล้วกัน มาหาเราเยอะ เรามีเยอะ เฮ้ยอ๋อมันต้องใช้ขวานธรรมดาอีกหนึ่งอัน โอเค ไม่ทำก็ได้เว้ย เอาละครับก็หลังจากที่ผมได้ไปสำรวจเรือเก่าเมื่อกี้นะก็ได้สังสีมาอีกสองแผ่นนะก็บอกเลยว่าเราจะ ต่อแผ่เพิ่มมา นี่ครับมันจะได้แบบ สมบูรณ์สักที เอ้าเรือติดอีก อ่า โอเคสมอขึ้น ยกย้ายมาที่หนึ่ง โอเค เอาลง วางไปนี่สมบูรณ์สักทีนะครับ เมื่อกี้มันเอียงซ้ายเอียงขวาอยู่ไง แล้วก็ไปสมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 ยางจะร่วง อ่านี่ต้องเก็บไว้เพราะรู้สึกว่าเรือลำนี้นะครับมันจะมีไอ้ ยางอยู่อีกเยอะเลยนะกับไอ้ถังอยู่ข้างล่างนะครับคือเราต้องไปตัดมันจะอยู่ประมาณท้ายเรือเมื่อกี้ผมไปสำรวจดูแล้วนะฮะเยอะพอสมควรก็ยางมีประมาณหกชิ้นนะก็ต่อได้อีกสองฝั่งแล้วก็ถังอีกเยอะอยู่นะครับก็ ไม่รู้ว่าลืมนะก็เป็นเมื่อกี้ โอเคก็สำหรับ Stranded Deep part นี้ผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ